สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZU ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ วัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ร่วมกับวัดศิริวราวาสค่ะ ชวนเที่ยวงานแต่งชุดไทยใส่บาตรชมตลาดโบราณค่ะ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกาค่ะ ที่วัดสิริวราวาสอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอใหญ่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร ได้จัดงานแต่งชุดไทยใส่บาตรชมตลาดโบราณ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมดีงามทางพุทธศาสนา และร่วมกันแต่งผ้าไทยและผ้าประจำถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่ โดยจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีประชาชนหลากหลายชาติพันธุ์ ไทยเขมรลาวเยอ อยู่กระจายอยู่ทั่วจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางกันธนัฐถาไตรสรณกุล ผู้พิพากษาศาลสมทบจังหวัดกันทรลักษ์แผนกไกล่เกลี่ยคดี มีนางมนวิภาโบจรัตกรรมการวัฒนธรรมท้องถิ่นอำเภอกันทรลักษ์และผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภาอำเภออุทุมพรพิสัย ซึ่งเป็นศูนย์ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าพื้นเมือง เครื่องเงินและเครื่องจักสานเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ที่มีทุกภาคส่วนตลอดทั้งประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขึ้น ขณะที่บรรยากาศภายในงานมีการแสดงสาธิตการทำขนมโบราณ ที่หารับประทานได้ยากอาทิ ขนมตดหมา ขนมตาล ขนมถั่วแปบ ขนมต้ม ตลอดจนการนำสินค้าหัตถกรรมภายในชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมาจัดแสดงและจำหน่ายในราคาถูก ซึ่งสินค้าต่างๆ ล้วนแล้วแต่ผลิตจากชุมชนและคนในชุมชนในพื้นที่อำเภอชายแดน ทั้งนี้ยังมีการแสดงพื้นถิ่นจากนักเรียนโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา และชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ซึ่งเป็นการแสดงประกอบเพลงที่มีการแต่งขึ้นเฉพาะใช้แสดงในงานสำคัญของอำเภอกันทรลักษ์นางมนวิภาโบจรัตกรรมการวัฒนธรรมท้องถิ่นอำเภอกันทรลักษ์และผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภาอำเภออุทุมพรพิสัย กล่าวค่ะว่า การจัดงานแต่งผ้าไทยใส่บาตรชมตลาดโบราณวันนี้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์และจังหวัดศรีสะเกษได้นำวิถีชีวิตความเป็นอยู่มาแสดงและถ่ายทอดให้สู่รุ่นลูกหลาน และการแต่งผ้าไทยหรือผ้าประจำถิ่นนั้น เพื่อแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ และร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมความดีงามทางพุทธศาสนา โดยการแต่งผ้าไทยหรือผ้าประจำถิ่นมาร่วมกันใส่บาตร ทั้งนี้ศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภา ยังได้นำผลิตภัณฑ์ออกมาจัดแสดงและจำหน่ายภายในงานด้วย ซึ่งสินค้าภายในศูนย์ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าทำมือที่ผลิตภายในชุมชน พื้นที่ต่างๆ โดยทางศูนย์นอกจากจะเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้ว ยังเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากพื้นที่ต่างๆ ด้วยค่ะ